ระหว่างนู้นมันต้องช่วงแล้วนี่แหละ ว่าเอา เอ๊ะเดี๋ยวชิงจับกับโมงเดี๋ยวไม่ก่อนมาแล้วเดี๋ยวก่อน
เรือทั้งคู่เข้าทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ของเราฝั่งโน้นอ๋อเขียวกับน้ำเงิน เราน้ำเงินเนี่ย
ศิษย์ปู่เส็งร่องน้ำแดงพรเจโอร่องน้ำน้ำเงิน นี่ไง ออกมาแล้วออกไปจริงๆซะด้วย
ครับ
ร่องน้ำแดงศิษย์ปู่เส็งร่องน้ำแดงศิษย์ปู่เส็งพรเจโอร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจะบอกพี่ขยี้เลยทำไมในเที่ยวนี้ พรเจโอกดเต็มที่
เดี๋ยวหน่อย
ศิษย์ปู่เส็งว่ายังไงศิษย์ปู่เส็งพรเจโอศิษย์ปู่เส็งเจโอปู่เส็งเจโอจะร่องน้ำว่ายังไงร่องน้ำไหนที่ว่ากันเที่ยวนี้ พรเจโอนำอยู่ในสายว่ายังไงปู่เส็งก็ไม่ยอมเดิมพื้นที่จะตัวที่ขยี้เขาตาไหนปู่เส็งก็ร่องน้ำแดงปู่เส็งร่องน้ำแดงปู่กับที่ขยี้ลงมาได้ไงจากแต่ไฟก็ตุยใจหมีเว้ยเรียบร้อย พอเริ่มมาแล้วลงมาหนีปู่เสงก็หนีปู่เสงหนีปู่เสงว่ายังไงพรเจโอพรเจโอปู่เสงเจโอปู่เสงปู่เสงเจโอเจโอปู่เสงปู่เสงเจโอปู่เสงเจโอ
เว้ยนี่เดีย แล้วยังไงเนี่ย เข้าอ่ะ โอ้แล้วเนี่ย ดูจอ
เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ได้แก่เรือ
เป็นผู้แสง
ศิษย์ปู่เส็ง